บีบอัดภาพนะครับ ภาพที่เห็นเนี่ยมีขนาด 2.2 เมกซึ่งมันโตมาก ตอนนี้สังเกตว่าภาพขนาดนี้มี 16 ขนาดแค่ 16.7% แค่นั้นเอง เราต้องทำภาพให้มีขนาดเล็กลง ขนาดเล็กลงไหนคุณว่าไม่ได้หมายถึง sizing อย่างเดียว หมายถึงขนาดของภาพที่จะทำการโอนย้ายนะครับ ก็ไปที่ image size นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนตัวนี้ขอแนะนำให้เป็น 640 640 นะครับ คลิกโอเค จากนั้นภาพก็จะถูกย่อลงตามขนาด 640 ซึ่งถ้า 100% ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เซฟนะครับ เซฟ เราก็ตั้งชื่อไปนะครับ กรณีนี้เนี่ยผมเซฟมาแล้วชื่อไฟล์นี้นะครับ เซฟ ตัวนี้มันทับไปไม่เป็นไรครับ จากนั้นก็เลือก medium กดโอเค เมื่อเซฟเสร็จปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเปรียบเทียบดูระหว่างภาพที่มีการ compress กับไม่ compress สังเกตภาพนี้คือภาพก่อน compress 2.1 เมกนะครับ แต่ภาพที่ compress เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีแค่ 52K ถ้าเราเปรียบเทียบ 2 ภาพนี้ เราจะเห็นว่านี่คือภาพที่บีบอัดแล้ว และนี่คือภาพที่ยังไม่บีบอัด จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะมากนะครับ การนำไปใช้งานก็จะทำให้ลูกค้ามีความสะดวกในการที่จะวิวภาพดูได้นะครับ